สวัสดีค่ะเด็กๆคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 94 นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการบวกของหน่วยตันกับกิโลกรัมนะคะ มาเริ่มบวกข้อที่ 7 กันเลยค่ะ 5 บวก 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 7 บวก 2 ได้ 9 บวกตัวทด 1 เป็น 10 ก็เลยใส่ 0 ทด 1 อีกค่ะ 6 บวก 3 เป็น 9 บวก 1 เป็น 10 ค่ะ จากนั้นไปที่หน่วยตันนะคะ 8 บวก 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 1 บวก 8 ได้ 9 บวกตัวทด 1 เป็น 10 ค่ะ ทีนี้เด็กๆมาโฟกัสที่หน่วยกิโลกรัมนะคะ 1,000 กิโลกรัมเท่ากับ 1 ตันค่ะ แสดงว่าเด็กๆก็เลยต้องทด 1 ตันไปข้างหน้านะคะ มีอยู่แล้ว 1 ตัน มีอยู่แล้ว 100 ตัน บวกอีก 1 ตันก็เลยเป็น 101 ตันค่ะ หน่วยกิโลกรัมก็เหลือ 0 นะคะ เราจะขีดละนะคะ เพราะว่าเราทดไปข้างหน้าหมดแล้ว คำตอบข้อนี้ก็คือ 101 ตันค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ ยังบวกหน่วยตันกับกิโลกรัมเหมือนเดิมค่ะ บวกหน่วยกิโลกรัมก่อนค่ะเด็กๆ 8 บวก 5 ได้ 13 ใส่ 3 ทด 1 1 บวก 9 ได้ 10 บวกตัวทด 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 7 บวก 4 เป็น 11 บวกตัวทด 1 เป็น 12 ค่ะ เสร็จแล้วค่ะหน่วยกิโลกรัม ต่อไปหน่วยตัน 2 บวก 8 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 9 บวก 1 ได้ 10 บวกตัวทด 1 เป็น 11 ค่ะ ทีนี้พิจารณาหน่วยกิโลกรัมเหมือนเดิมค่ะ 1,213 กิโลกรัม ถ้าเราปัดไปในหน่วยตันเนี่ย เราจะปัดไป 1,000 ใช่ไหมคะ ซึ่ง 1,000 กิโลกรัมเท่ากับ 1 ตัน แสดงว่าเราต้องทด 1 ตันไว้ข้างหน้าค่ะ จากนั้นเราก็ดูหน่วยกิโลกรัมนะคะเด็กๆ หน่วยกิโลกรัมให้เขาไปแล้ว 1,000 จะเหลืออยู่ 213 ค่ะ หน่วยตันมีอยู่ 110 ตัน บวกอีก 1 ตันเลยเป็น 111 ตันค่ะ คำตอบข้อนี้ 111 ตัน 213 กิโลกรัมค่ะ ข้อที่2นะคะ เขาให้เด็กๆหาผลลบค่ะ ของหน่วยกิโลกรัมกับกรัม ตัวตั้งเป็น 13 กิโลกรัม 200 กรัม ตัวที่นำมาลบก็คือ 8 กิโลกรัม 750 กิโลกรัม เราจะเริ่มลบจากหน่วยกรัมก่อนนะคะเด็กๆ มีอยู่ 200 กรัม ลบ 750 กรัมไม่ได้นะคะ ตัวตั้งน้อยกว่า ตัวลบ เราไม่สามารถลบกันได้ เราต้องไปยืมข้างหน้ามา ซึ่งข้างหน้าเขามีอยู่ 13 กิโลกรัม ใช่ไหมคะ ยืมมา 1 กิโลกรัม 1 กิโลกรัม มีค่าเท่ากับ 1,000 กรัมค่ะ แสดงว่า 13 ตัวข้างหน้าก็จะลดลงเหลือ 12 จากเดิมเขามีอยู่ 200 เขายืมมา 1,000 ก็เลยเป็น 1,200 ค่ะเด็กๆ เริ่มลบกันได้เลยค่ะ 0 ลบ 0 ได้ 0 0 ลบ 5 ลบไม่ได้ ใช่ไหมคะ ต้องไปยืมตัวข้างหน้ามา มีอยู่ 0 ยืมมา 1 จะเป็น 10 ตัวหน้ามีอยู่ 2 ให้เขายืมไป 1 จะลดลงเหลือ 1 10 ลบ 5 ได้เท่ากับ 5 ค่ะ 1 ลบ 7 ลบไม่ได้ ต้องไปยืมตัวข้างหน้ามา มีอยู่ 1 ยืมมา 1 เลยเป็น 11 ตัวหน้ามีอยู่ 1 ให้เขายืมไปแล้ว 1 ก็ลดลงเหลือ 0 11 ลบกับ 7 จะเหลือ 4 ค่ะ เสร็จแล้วค่ะหน่วยกรัม ทีนี้มาดูหน่วยกิโลกรัม มีอยู่ 12 กิโลกรัม ลบ 8 กิโลกรัม จะเหลือ 4 กิโลกรัมค่ะ คำตอบข้อนี้ก็คือ 4 กิโลกรัม 450 กรัมค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ กิโลกรัมกับกรัมเหมือนเดิมค่ะ ตัวตั้งเป็น 96 กิโลกรัม ตัวลบเป็น 200 90 ตัวตั้งนะคะคือ 96 กิโลกรัม 210 กรัม ตัวที่นำมาลบก็คือ 65 กิโลกรัม 370 กรัม ลบหน่วยกรัมก่อนค่ะเด็กๆ เวลาเราลบนะคะ เราจะลบทางขวามือก่อนค่ะ 0 ลบ 0 ได้ 0 ข้อนี้นะคะ เราก็ยังลบกันไม่ได้เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ เพราะตัวข้างบนมันน้อยกว่าตัวข้างล่าง ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเด็กๆต้องไปยืมตัวข้างหน้ามา ข้างหน้ามีอยู่ 96 กิโลกรัม ให้เขายืมไป 1 กิโลกรัม ก็จะเหลือ 95 ค่ะ ตัวข้างหลังเขามีอยู่ 210 กรัมใช่ไหมคะ เขายืมมา 1 กิโลกรัม ซึ่ง 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม ก็เลยกลายเป็น 1,000 บวกด้วย 210 ก็เลยเป็น 1,210 ค่ะ เด็กๆต้องขีดทับด้วยนะคะ หนูจะได้ไม่ลืม ลบกันได้แล้วค่ะเด็กๆ ข้างบนมันเยอะกว่าข้างล่างแล้ว 0 ลบ 0 ได้ 0 1 ลบ 7 ลบไม่ได้ 1 ต้องไปยืมตัวหน้ามา มีอยู่ 1 ยืมมา 1 เลยเป็น 11 ตัวหน้ามีอยู่ 2 ให้เขายืมไป 1 ก็เลยเหลือ 1 11 ลบ 7 เหลือ 4 ค่ะ 1 ลบ 3 ลบไม่ได้ 1 ต้องไปยืมตัวหน้ามา มีอยู่ 1 ให้เขายืมไป 1 ลดลงเหลือ 0 ตัวข้างหลังมีอยู่ 1 ยืมมา 1 เลยเป็น 11 เด็กๆเอา 11 ลบ 3 ค่ะ เอา 3 ไว้ในใจนับไปเท่าไหร่ จะเป็น 11 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นับไปอีก 8 ค่ะ เสร็จแล้วค่ะหน่วยกรัม ทีนี้เรามาดูหน่วยกิโลกรัมค่ะ 95 ลบ 65 5 ลบ 5 ได้ 0 9 ลบ 6 เหลือ 3 ค่ะ คำตอบข้อนี้คือ 30 กิโลกรัม 840 กรัมค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ จะเป็นกิโลกรัม ลบกันกับขีดค่ะ ตัวตั้งที่อยู่ด้านบนนะคะ 32 กิโลกรัม ไม่มีหน่วยขีดนะคะ ตัวที่นำมาลบคือ 12 กิโลกรัม แต่เขามีหน่วยขีดค่ะ ข้อนี้ก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆ เราจะลบจากหลักที่อยู่ทางขวามือก่อนนะคะ ก็คือขีด เด็กๆมีอยู่ 0 ขีด ไม่สามารถลบ 6 ขีดได้ หนูต้องไปยืมตัวข้างหน้าค่ะ ซึ่ง 1 กิโลกรัม เท่ากับ 10 ขีดค่ะ เขามีอยู่ 32 กิโลกรัม ให้ยืมไป 1 กิโลกรัม จะลดลงเหลือ 31 ค่ะ แต่เดิมมีอยู่ 0 ขีด ยืมมา 1 กิโลกรัม ซึ่งมีค่าเท่ากับ 10 ขีด ก็เลยกลายเป็น 10 ขีดค่ะ ลบกันได้แล้วค่ะเด็กๆ 10 ขีดลบ 6 ขีดเหลือ 4 ขีดค่ะ 31 ลบ 12 1 ลบ 2 ลบไม่ได้ 1 ต้องไปยืมตัวหน้ามา มีอยู่ 1 ยืมมา 1 เลยเป็น 11 มีอยู่ 3 ให้เขายืมไป 1 ลดลงเหลือ 2 ค่ะ 11 ลบ 2 จะเหลือ 9 ค่ะเด็กๆ 2 ลบ 1 ก็เหลือ 1 ค่ะ คำตอบข้อนี้ก็คือ 19 กิโลกรัม 4 ขีดค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ หน่วยกิโลกรัมกับหน่วยขีดเหมือนเดิมค่ะ 7 ขีดลบ 9 ขีดลบไม่ได้ 7 ขีดข้างหน้าต้องไปยืมกับ 127 127 ให้เขายืมไป 1 กิโลกรัม ก็เลยจะเหลือ 126 ค่ะ ข้างหน้ามีอยู่ 7 ขีด ยืมมา 1 กิโลกรัม ซึ่ง 1 กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ 10 ขีด ก็เลยกลายเป็น 10 บวก 7 เท่ากับ 17 ค่ะ ขีดทับนะคะ ลบหน่วยขีดได้แล้วค่ะ 17 ลบ 9 เอา 9 ไว้ในใจนับไปเท่าไหร่จะเป็น 17 9 10 11 12 13 14 15 16 17 นับไป 8 ใช่ไหมคะ ก็เลยลบกันได้ 8 ค่ะ ต่อไปไปลบหน่วยกิโลกรัมค่ะเด็กๆ 126 ลบ 36 6 ลบ 6 ได้ 0 2 ลบ 3 ลบไม่ได้ 2 ต้องไปยืมตัวหน้ามา มีอยู่ 2 ยืมมา 1 เลยเป็น 12 ตัวหน้ามีอยู่ 1 ให้เขายืมไป 1 เลยลดลงเหลือ 0 12 ลบ 3 เหมือนเดิมค่ะ เอา 3 ไว้ในใจ นับไปเท่าไหร่จะเป็น 12 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นับไปอีก 9 นั่นเองค่ะ คำตอบข้อนี้ก็เลยตอบ 90 กิโลกรัม 8 ขีดค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเฉลยหน้าที่ 94 ค่ะ